นี่
ลูกอะไรขึ้นมานั่งอ่ะนั่ง
ลูกผู้ใดนี่ อะไรกับแม่ไหม ยังยังไม่เป่าผมเลยนะลูก
ไปปอกผม จะ
<laughs> สวยไหม
สวย
สวยค่ะ
ตาหู
อ่ะทำหูเหรออ่ะมาแม่แม่แม่ปั่นหูให้ หรือว่านี่ปั่นปั่นหูให้
ปั่นหูปั่นหูปั่นหู
ดีหลาย
เปลี่ยนอะไร
ดีหลาย ดีคักบ่ ดีคักบ่ เบิ่งเด้อเบิ่งหนาเด้อค่ะพ่อเบิ่ง
ปั่นเบาๆนะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เด้อ
<laughs> เอาข้างนี้ด้วยเอาข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยค่ะ อืม ออยหนูอยู่ไหนอะลูก ออยอยู่ไหนวะเอาออยมาเช็ด โอ้โหแม่เช็ดหูให้นะ โอ้โห นี่ ใครมีขี้หูหรือเปล่านะแม่ทำให้ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ถูกยัง
ถูแล้วค่ะพอแล้วลูกถูแล้วถูแล้วแม่ถูให้แล้วเมื่อกี้
อันนี้ อันนี้
เอาอีกเหรอ
อันนี้
โอ
ทำตาสิ
้ย
ทำตาแค่หนอก
เดี๋ยวแม่ทำให้นะเดี๋ยวแม่ทำให้แม่ก่อน
เราทำแม่ก่อน
ค่ะ ทำให้แม่ด้วย จะทำให้แม่ด้วยค่ะ
ทำแม่ ตา
ค่ะเดี๋ยวทำให้ตาด้วยค่ะ
ว่า
โอเคเดี๋ยวรอก่อนค่ะ โอ้ย ห้อนอยากปั่นหูมึงเนาะแม่ให้แทนนะ อีกครั้งเดียวนะพอนะ
ไม่พอ
ฮะ
ไม่พอ
<laughs>
หาอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าเธอใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย
เอา
แล้วแม่ปั่นหูให้มา
ปะทู
มากบอ
บักจ่า
โอ้
อื
ย
มเต็มเต็มเลย
มักบ่จ้า
มา
มักหลายจ้า
คันเบาล่ามันกับว่าจ่าเด้คันเบาไทยกับว่าค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบเพื่อ
มากบอจ้า
มาก
จ้า อุ๊ย
ลูกลาว ลูกลาวยโส
เว้ยมึง
แล้ว
หืม